อัครทูตสวรรค์เมตาตอน เมตาตอนหมายถึงผู้พิทักษ์หรือผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังบัลลังก์ เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นอัครทูตสวรรค์แห่งชีวิต ปกป้องต้นไม้แห่งชีวิต และบันทึกการทำความดี ที่ผู้คนทำบนโลก เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสวรรค์ ในหนังสือแห่งชีวิต เรียกว่าบันทึกอากาชิกเรคคอร์ด เมตาตอนถือเป็นพี่ชายฝ่ายจิตวิญญาณของเทวทูต แซนดันเฟล และทั้งคู่เป็นมนุษย์บนโลก ก่อนที่จะขึ้นสู่สวรรค์ในฐานะทูตสวรรค์ เมตาตอนมีชีวิตในฐานะ ผู้เผยพระวจนะเอโนก ผู้คนขอความช่วยเหลือจากเมตาตอนในการค้นพบพลังทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าการตื่นรู้ และเรียนรู้วิธีใช้เพื่อนำความรุ่งโรจน์มาสู่พระเจ้า ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น เมตาตอนคือผู้พยากรณ์เอโนก เป็นทายาทรุ่นที่7ของอาดัมบรรพบุรุษ ของโนอาห์ และแซนดัตเฟรนคือผู้พยากรณ์เอลียา ในพระคัมภีร์ ผู้เผยพระวจนะ บันทึกเอโนก เมตาตอนมีชีวิตยืนยาวเป็นพิเศษ และจากนั้นก็ถูกนำขึ้นสู่สวงสวรรค์ โดยที่ยังมีชีวิตอยู่ บางตำนานว่าพระเจ้าผิดใจกับเมตาตอน เนื่องจากเขาไม่สามารถเจรจากับลูซิเฟอร์ให้หันกลับมาเชื่อฟังพระเจ้าได้ และเทพบริวารของเมตาตอนบางตน เอาใจออกห่าง ไม่เคารพในพระเจ้า พระเจ้าไม่ถึงกับไล่เมตาตอนจากสวรรค์ แต่ก็ไม่ค่อยเรียกใช้ และให้ลงมาทำงาน ในโลกมนุษย์ ยังเชื่อกันว่าเมตาตอน หยุดอับราฮัมเมื่อเขากำลังจะเสียสละลูกชายของเขา เมตาตอนช่วยโมเสส นำประชาชนอิสราเอลผ่านถิ่นทุรกันดาร เขายังถ่ายทอดคำสอนอันชาญฉลาด บางคนเชื่อว่าเมตาตอน มาที่โลกในรูปของพระเยซูคริสต์ การกระทำของเมตาตรอนเปรียบได้กับการทำงานของจิตใจ ความคิด รูปภาพความคิดก็เกิดขึ้นทันที จากความว่างเปล่า จากนั้นทูตสวรรค์ก็ให้ความคิด และความคิดเหล่านี้เปลี่ยนเป็นรูปแบบ และจากนั้นก็เปลี่ยนให้เป็นรูปธรรม เสมือนพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้น และดลบันดาลให้เกิดขึ้นจริง เมตาตรอนมีส่วนร่วมในกระบวนการสร้าง เขามีส่วนร่วมในการสร้างจักรวาล ระบบดาวเคราะห์ โครงสร้างทางสังคม ความก้าวหน้าโลกแห่งจิตวิญญาณ เทวทูตเทวดาช่วยให้วิญญาณถือกำเนิด ออกจากความเป็นหนึ่งเดียว แล้วกลายเป็นบุคลิก และเปิดประตูจิตสำนึกของมนุษย์ และมิติของมนุษย์ด้วยแรงสั่นสะเทือน ศาสนายูดายเรียกว่าคับบาลา อธิบายเมตาตรอนว่าเป็นราชาแห่งเทพ และกล่าวว่าเขาปกครองต้นไม้แห่งความรู้ดีและรู้ชั่ว บางครั้งชาวยิว พูดถึงเมตาตรอนว่าเป็นเทวทูตแห่งความตาย ที่ช่วยพาวิญญาณของผู้คนจากโลกสู่ชีวิตหลังความตาย เทวทูตที่สำคัญที่สุดใกล้กับพระผู้สร้างคือเมตาตรอน ทุกคำอธิษฐานถึงเขา เขาจะได้ยินและความช่วยเหลือของเขาจะมาไม่นาน เมตาตรอนเป็นทูตสวรรค์ที่เชื่อกันว่ามีอำนาจรองจากพระเจ้า ซึ่งพลังของเมตาตรอนมีมาก ขณะที่ใครหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นพระเจ้า เมตาตรอนมีหน้าที่เป็นอารักขาของพระเจ้า คอยรายงานเรื่องราวต่างๆ และจัดระเบียบเกี่ยวกับมนุษย์ เมตาตรอนเป็นเพียงผู้เดียวที่พระเจ้าอนุญาตให้มองเห็นใบหน้า สัญลักษณ์เมตาตรอนคือรูปลักษณ์ทางจิตวิญญาณสากล อันทรงพลังซึ่งเป็นโครงข่ายรูปทรงเรขาคณิตที่ทับซ้อนกันเป็นคลื่นพลังความถี่ที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าทวีคูณไร้จุดสิ้นสุดเปิดจิตสู่จักรวาลหรือจิตใต้สำนึกของผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่นเอง